ทำไมหรอ
ลูกไปอยู่ รับใช้ชาติเนาะสอนนักเรียน
อืม
มา20 ปีอนุบาลเจ้าค่ะ
อืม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 
อยู่กับ
ทำไม
พ่อขอมแล้วกัน
อ่า
อยู่สมัย 2,600 ปี ตามหาหลวงพ่ออยู่
อ้าวทำไมไปพูดเรื่องอดีตอย่างนั้นน่ะ
ไม่รู้เจ้าค่ะมัน อยู่สกลนครมีพระธาตุเชียงชุม
อ่า อ่า
แล้วลูกก็ไปสายบุญแล้วไป นั่งสมาธิแล้วก็รำบวงสรวงเจ้าว่าท่านบอกว่าพญาขอมสร้างไว้นะลูก แล้วลูกก็19 ปีนี่ไปเปิดตาทิพย์ จริงๆคำว่าแม่เนาะ เอา ร้อยแม่ไปอัน นั้นระเบ้อ แล้วลูกตอนนี้ลูกพบกับ พระศรีอริยเมตไตรแล้วเจ้าค่ะ ชื่อว่าคิดว่าเจอแล้วไหม สมัย นามว่าหลวงปู่ศิลาเนาะ เห็นแสงเจ็ดสี หลวงปู่ศิลาสิริจันโทเห็นเป็นแสงเจ็ดสี แต่ก็ข้ามมาลาวมาขอมแต่ก็ยังพันพัวมันหลายร้อยชาติแล้วเนาะ ตอนนี้พอลูก นั่งกรรมฐานสมาธิเนาะ เห็นอยู่บนฟ้านี่แสงสว่างจ้ามากเลยจ้ะ มี ชั้นดาวดึงส์พรหมแต่ตอนนี้แสงสีเหลืองอยู่ตรงนี้เยอะมาก แล้วฝันไม่ฝันแล้วค่ะคือ ยมราชยมบาล พญานาค ใต้บาดาล16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14บาดาล32ขุมนรกอย่าง
ไม่คืออันนี้มันไอตัวนี้มันก็เปิดให้เห็นจริงๆแล้วมันเป็นเพียงแค่วิญญาณธาตุ
26อะไรไม่รู้ ค่ะ
คำว่าวิญญาณธาตุนี่คือเราจะไปเชื่อไม่ได้แต่ว่าเก็บมาเพื่อบรรยายได้แต่ เราจะบรรยายในช่วงที่เรานั้นเนี่ย คือว่า อินทรีย์เราแก่กล้าแล้ว
มีซีเขก้า
ถ้าอินทรีย์เราไม่แก่กล้านี้เนี่ย มันจะมัวแล้วมันจะคลุมเครือ
แล้วค่ะ
แล้วเราก็จะไปยิบเอาธรรมะข้อนั้นข้อนั้นเนี่ยมาสรุปเองว่าใช่ แต่จริงๆแล้วจิตของเรามันยังไม่สาง จิตของเรามันยังไม่ถูกยกว่าเป็นอาจารย์ที่ควรจะสอน แล้วเวลาเราสอนขึ้นมานี้เนี่ยเราจะมัวเองพอมัวปั๊บมันจะเพี้ยน พอเพี้ยนขึ้นมาเสร็จปั๊บมันก็จะทำให้จิตของเรานี้เนี่ย เกิดไปคาดคะเนรู้สิ่งหนึ่งแต่ว่ามันอยากสิ่งหนึ่งพอรู้สิ่งนี้มันไม่จบสิ่งนี้มันอยากจะรู้ไปเรื่อย
เจ้าค่ะ
พอรู้ไปรู้มาเขาก็เรียกว่านั่นแหละคือวิญญาณธาตุแต่พวกนี้เป็นเรื่องจริง แต่ว่าเวลามันจริงขึ้นมาปั๊บเนี่ยมันจะต้องจริงในขณะที่จิตของเรามันจบแล้ว
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าจิตของเรายังไม่จบ ถ้าภาษาพระเขาจะเรียกว่ามันเป็นวิปัสสนูปกิเลส แต่ว่า วิปัสสนูอุปกิเลสนี่คือมันเป็นเรื่องอุปทานของกิเลส แต่ว่ามันจะเป็นวิปัสสนู แต่ทีนี้วิปัสสนูอันนี้มันจะเกิดจากหนึ่งแรงอธิษฐานแรงบุญบารมีของเราแหละมันจะเกิดขึ้นมาเพราะ แต่พอเกิดขึ้นมาพร้อมเสร็จปั๊บตัวนี้เนี่ย ถ้าเราจะหาปัจจัยเงินทองได้มันก็หาช่วงนี้แหละหาช่วงที่รู้นี่แหละพูดอะไรไปน่าจะเป็นเรื่องจริงเลยนะแต่มันจะควบคุมนิสัยไม่ได้ มันจะมัวไม่มัวกับบ้าไม่บ้ากระดาคนนั้นคนนี้เพราะไม่ด่าไปด่ามา ทำตัวเป็นเจ้าแม่อีก เขาเรียกว่ามันเป็นวิปัสสนูอุปกิเลส ซึ่งมันจะสามารถหาเงินหาทองได้เชื่อมต่อกับพวกโลกทิพย์ได้กายไอ้นาคเนิกต่างๆพระอินทร์พระพรหมนี่เชื่อมได้หมด มันเชื่อมได้แต่ว่ามันยังไม่สาง เขาก็เลยอธิบายให้ฟังว่า ถ้าตราบใดที่จิตนั้นเนี่ยยังไม่เป็นอิสระพอ มันก็จะเจอสิ่งนี้ แต่พอเจอสิ่งนี้ปั๊บถ้าเราจะหาปัจจัยเงินทองจากช่วงนี้นะได้ แต่ว่าถ้ามาถามอย่างหลวงพ่ออย่างเงี้ยหลวงพ่อก็บอกไว้ว่าเฮ้ยมันสางก่อนแต่ถ้าจะไปหาเงินน่ะมันหาได้นะตั้งค่าครู1,000 2,000 ร้อยครึ่งร้อยเนี่ยเอามาไว้ประทังชีวิตได้ แต่ว่ามัน เขาเรียกว่ามันขุ่นมัว คือมันจะไม่จบ และมันจะร้อนเลยมันร้อนเพราะอะไรล่ะ ไอคนนี้ก็ทำไมมึงเขาบอกว่ามึงเล่าแต่เรื่องของคนอื่นไอของกูมึงทำไมไม่เล่า เสียงมันกระดังยุ่งยิงยุ่งยิงขึ้นมาไอภาพมันกระดังมา ทีนี้พอมาถามกับพระพระก็บอกว่าเฮ้ย มึงนะพยายามพักผ่อนหน่อยเถอะคือพยายามอย่าไปตั้งเหตุมาก เพราะพวกเหล่านี้นี่เขาจะหาเงินให้เราหาชื่อเสียงให้หาเกียรติยศชื่อเสียงบารมีให้ แต่ภาษาพระเขาเรียกบอกว่า จิตมันยังไม่สาง จิตมันยังคลุมเครือระหว่างภพวิปัสสนูกับภพปล่อยวางอ่ะ
มันจะอยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นสวรรค์เขาชี้มาที่ตัวโลกนรกอย่างเงี้ยเทวดาก็จะตกนรกแล้วยมราชก็จะขึ้นไปแต่ตัวเราก็นิ่งเฉยอะไร
แต่ ใช่
มันขึ้นอยู่ดับไปไงตังไงนะคะ
ไม่ แต่ถ้าสมมติว่าตัวเราเองนี่นะ พูดจามีสติสักหน่อยหนึ่งนะเราตั้งตัวเป็นอาจารย์ได้เราได้ค่าครูนะนั่นคือเราได้สวรรค์ แต่พอเราได้ค่าครูแล้วมันเพี้ยนไปเลยมันมัวไปไอ้นี่นรกแน่ทำไมเพราะมันจะเป็นปริศนาธรรม มันเป็นปริศนาที่เราจะต้องแยกเขาให้ออก แต่ถ้าเราไม่มีภูมิธรรมที่ดีขึ้นมาปั๊บ วิญญาณต่างๆมันจะซูนเรา ซูนให้เรานั้นเนี่ยเกิดมีความคิดที่ เขาเรียกว่าพิสถาน มาเป็นเจ้าแม่เลย ที่พอมาเป็นเจ้าแม่ขึ้นมาที่จะไปพูดกับพระปั๊บพระเขาจะขำเฮ้ยเจ้าแม่มึงอาบน้ำอาบท่าก่อนเถอะตัวมึงมันจะเหม็นเน่าหมดแล้วอย่างเงี้ย เพราะทำไมเรา เพราะว่า คนมันจะมีอยู่สองประเภทเขาเรียกว่า มันจะมีเขาเรียกว่าหนึ่ง วิญญาณที่หมดว่าวิญญาณที่หมดกรรมกับวิญญาณที่มีภาระ วิญญาณที่หมดกรรมนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบวิญญาณที่ เวลาแฝงมาในร่าง จะเป็นคนที่ คืองดงามสมถะพูดจาเรียบร้อยแล้วก็ไม่มูมาม ไอ้นี่วิญญาณหมดกรรม แต่ถ้าวิญญาณแบบมีภาระขึ้นมาเนี่ย ไอ้นี้นี่ คือพูดง่ายๆก็คือ มันเหมือนกับคนพายเรือน่ะ เหมือนกับคนพายเรือหนึ่งอยากได้เงินแต่ก็อยากได้ลูกค้า ทีนี้ไอ้คนเนี่ยมันไอ้คนมันยังอยู่ในเรือมันยังไม่ไปส่งฝั่งเลยน่ะมันตะโกนบอกมาว่าเฮ้ยคอยก่อนนะคอยก่อน เดี๋ยวให้ฉันเอาเรือเนี่ยเอาเรือส่งลูกค้าไปถึงนู่นก่อน แล้วก็ฉันจะมารับในที่สุดเราจะเหนื่อยตาย อยากได้เงินตัวเดียวอยากได้ชื่อเสียงเกียรติยศตัวเดียวมันทำให้เราเนี้ยต้องมีภาระ แล้วก็ต้องแบก เขาก็เลยบอกเอาไว้ว่าไอ้วิญญาณเหล่านี้มันเป็นวิญญาณที่มีภาระ ถ้าเป็นภาษาพระนี่ก็บอกว่าเฮ้ยมึงอย่าไปมัวมากนักเลย ถ้ามัวมากขึ้นมาเนี่ยมึงไม่ได้พักผ่อนดอกน้ำท่าก็ไม่
หลวงพ่อเจ้าค่ะอันนี้ ได้แล้วเจ้าค่ะอีกชั้นหนึ่งลูกไม่ไปชั้น ที่ว่าสวรรค์ก็ไม่ไปมันสว่างมากมีแต่องค์ใหญ่ๆถ้าคิดนั่งเนี่ยเราเนี่ยเป็นนิพพานไปแล้ว เราไปคุยกับพระพุทธเจ้าเหมือนพระองค์ล้านพระองค์แล้วพระพุทธเจ้าเหมือนพระองค์ล้านพระองค์แล้วพระพุทธเจ้าที่พระองค์ที่วัดเกิดขึ้นในนรกน่ะ เพื่อนน่ะจะดูกิน ตัณหาราคะของมนุษย์โลกแต่ลูกอ่ะขอไปทำหน้าที่เป็น ผู้พิพากษาเลยไม่อยากกลับมาเกิดแต่ว่าไปอยู่ในภูมินรกแต่ชั้นที่สูงสามารถเข้าไปฟังธรรมอยู่บนฟ้าก็ได้ไปทุกๆชั้นน่ะลูกจะไปได้ไหมจิตนั้นน่ะ จิตนั้นน่ะคือไปทำหน้าที่แทนเขาเราไม่อยากเกิดเลย แต่ว่าพระพุทธเจ้าที่อุบัติขึ้นเหมือนพันธชาติอ่ะจึงจะรู้ เพราะว่า ลูกเคยไปมา ได้ไหมจ๊ะคะ เปลี่ยนหน้าที่เขา
ก็อย่าไปรับยานเขามากเกินไปมันเหนื่อย <laughs> อย่าไปรับยานเขามากพักผ่อนก่อน
แต่ลูกปรารถนาจะส่งเข้านรกนี่เจ้าคะ
แล้วก็ ไม่อย่าไปสงเคราะห์หัวมันเลยให้มันอยู่อย่างนั้นแหละ <laughs>
ลูกอยากเห็นว่าตกนรกฆ่าพ่อฆ่าแม่แล้วคุณจะตัดสินมา
ไม่เดี๋ยวมันบำเพ็ญจะมันสิ้นสุดปั๊บมันเห็นของมันเองเลยพวก
อ๋อ
จะต้องไปลำบากหัวมันทำไม
แต่มันดีนะแต่มันไม่ต้องกลับมาเกิดอีกเทวดาก็ยังตกนรกเลย
มันไม่ใช่ เพราะว่าเวลาเราไป อย่างสมมติว่าเวลาเราหอบความคิดไปถามคนนั้นคนนี้เนี่ย
เจ้าค่ะ
เวลาพระเขาเห็นเนี่ยนะ หลวงพ่ออย่างหลวงพ่อเห็นทางเนี้ยโอ้ย
หนูจะบาปไหม
ทำไมมันถึงหอบแต่เรื่องราวอยู่ตลอดเวลา ถ้ามาถามหลวงพ่อหลวงพ่อก็บอกว่าเฮ้ยมันพอวางได้แล้ว ฉันวางไม่ได้นะมันเป็นเรื่องที่มันเป็นความคิดที่มันน่าศึกษาน่ะก็ใช่อยู่ อย่างเงี้ยไอ้สิ่งเหล่านี้มันเห็นอยู่แต่มันไม่ได้เห็นอยู่ ในรูปแบบ ถ้าจะเห็นเขาก็ต้องนั่งสมาธิไม่ต้องไปนั่งเป็นนั่งมันก็เห็นคือกันนั่นแหละ
เจ้าค่ะ แล้วเขามานั่งชวนอย่างนี้เราจะไปไหมเจ้าค่ะ เขาว่าเขาก็อยากขึ้นบนเหมือนกัน
ไม่ต้องไปคิดมากดอกวางๆมันสัก
ลูกบ้าหรือเปล่าเนี่ย
นั่นแหละเขาเรียกวิญญาณธาตุ
วิญญาณธาตุคือ
มันเปิดมิติที่สามเขาเรียกดวงตา
ให้ลูกทำยังไงล่ะเจ้าคะ
โอ้ยนอนพักผ่อน
มันเหนื่อยไม่ได้นอนพักผ่อนเขาก็จะกระชากไปแล้วเจ้าค่ะ
หัวมา
สาธุเจ้าค่ะ
จะไปคิดมันมากทีเลย
ลูกขอ กลับบ้านก่อนเด้อลูกก็สิไปนอนรับ ใส่บุญเต้างอยคนละเจ้าค่ะ อันนี้หลวงพ่อสร้างอะไรเดี๋ยวเจ้าค่ะเขาเรียกอะไร
ปราสาท
ไม่รู้ยังไม่คิดครับเดี๋ยวก่อน
วิมานเมฆหรือชั้นพรหมเหรอเจ้าค่ะ
เรียกไม่นั่นแหละ
คือว่าเหมือนมาสวรรค์เลยเจ้าค่ะ
อย่าด่วนดีกว่า แล้วพระจะมัวก่อน
ให้สวรรค์บนดินนะเจ้าค่ะ เดี๋ยวขอลากลับเด้อ เอาเดี๋ยวชม
ขออนุญาตมากราบพระอาจารย์ครับ
อาจารย์มาด้วยกัน
<laughs>
มาจากที่ลูก
ไปขอพรเนาะสิกาย
หลวงพ่อลูกจะกลับเต่างอยล่ะบ่มีหยังไงลูก
ไม่มีอะไรหรอก
ตัวบอก ให้ไปพักผ่อนใช่ไหมเจ้าคะ
ไปพักผ่อน
สาธุบุญคำ
พอดีผมเป็นครูเก่าเกษียณมาหลายปีแล้วครับ
เมื่อเป็น
พอดีเมื่อเช้านี้นั่
เดินทางปลอดภัย
งทานข้าว ทานกาแฟตอนเช้า มีคลิปพระอาจารย์ขึ้นมา
เขาว่ายังไง
เกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ครับ ผมก็เลยดูไปครึ่งชั่วโมง ก็เลยชวนภรรยาแล้วก็พระอาจารย์ท่านฉันกาแฟอยู่ โอ้มาดูบารมีท่านพระอาจารย์หน่อยครับ ก็เห็นแล้วก็ กราบศรัทธา ครับผมก็อดีตเด็กวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนครับเกษียณจากครูมา สาธุอนุโมทนากับ แนวคิดของพระอาจารย์ที่ได้ สรรสร้างสิ่งนี้ไว้ แล้วก็ ผมเป็นที่ปรึกษาโรงเรียนด้วย อยู่
ชอบขอมใช่ไหม
อยู่เกษตรวิสัย
ไม่ชอบขอมใช่ไหมชอบวรมัน ชอบเรื่องราวนั่นนะ
เป็นสตอรี่เป็น เขาเรียกว่าภูมิปัญญานะครับภูมิปัญญา ที่ต้องให้ลูกหลานได้
เข้าใจ
ได้เข้าใจ ที่มา ก็เลยมาขอดู มาขอเรียนรู้แล้วก็จะพาลูกศิษย์ ประมาณ 500-600 คนจะค่อยๆทยอยกันมา จากเกษตรวิสัย
จริงๆที่เล่าไปนี่เราก็ไม่คิดหรอกว่าคนจะสนใจ เพราะว่า มันเป็นเรื่องที่เวลาเล่ามันต้องละเอียดสักหน่อยนึง
ครับ ครับ
ถ้าเล่าเรื่องวรมันเนี่ยถ้าเล่าไม่ละเอียดนี้เนี่ยมันจะไม่รู้มันจะไม่รู้เนี่ยมันจะไม่รู้ แบบว่าโครงสร้างของวรมัน
ครับ
แต่ที่เล่าไปนี่มันยังไม่ถึงจุดมันยังไม่ถึงการล่มสลาย มันยังไม่ถึงแนวทาง มันก็จะมีเรื่องราวหลายๆอย่างมาประกอบเพื่อให้มัน
ได้เท่านี้ก็เป็นไม้ขีดค่าแรกนะครับที่จะ ไปพา
แต่ว่าก็จะพยายามเล่าอยู่หรอกถ้าสมมติว่า
ลูกหลาน
ญาติโยมเขาอยากจะฟังเนี่ย
ครับ
ก็จะพยายามเล่าให้มัน
รู้สึกว่าจะมี EP ใช่ไหมครับ มี EP ต่างๆใช่ไหมเป็นคนสร้างใช่ไหม
ครับครับ
นี่แหละผม
อันนี้ฤาษีอันนี้ฤาษีพระธรรม
ได้ดูจาก อ๋อครับ
อันนี้ฤาษีหัดใหม่ดอกนี่ เขาเพิ่งหัดทำเขายังไม่เก่ง
สาธุครับ สาธุสาธุสาธุขอบารมี ท่านแข็งแรงเป็นร้อยกว่านะครับ ที่ว่าได้ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยขอให้ สำเร็จใน
ได้
บารมีท่านนะครับ
ก็ระดับหนึ่งแหละ
ครับขออนุญาตถ่ายภาพกับท่านท่านรูปได้ไหมครับ
ไม่ต้องก็ได้ถ่ายมาเลย
อ๋อไม่ต้องก็ได้ถ่ายเลยครับ ขอบพระคุณนมัสการครับอาจารย์ครับ ขอท่านนี้ช่วยถ่ายให้ผมหน่อย ผมชื่อ ลุงพจน์ราศีรัตนะ ชื่อเก่าเป็นคนโคราชครับ แต่ว่าไปมีเมียอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ พูดภาษาเดียวกันก็นั่งลอกนี่แหละครับ เป็นบุญบารมีครับ
ถ้าเวลาฟังธรรมะก็ฟังเรื่องอันนี้อันไหนสนุกกว่า
เรื่องที่พระอาจารย์พูดเนี่ย
สนุกครับอันนี้มันสนุกใช่ไหม
สนุก แล้วก็ได้เนื้อหา แล้วก็ได้รากเหง้า
มันก็จะ แล้วต่อจากนั้นพอจะสร้างตรงนี้สร้างอย่างนี้เสร็จปั๊บมันก็จะไป บรรยายเกี่ยวกับเรื่อง สิ่งที่มันเป็นมิติ วิญญาณอีก